นี่ ลุง ลุงช่วยพาตัวลุงแล้วก็อีเด็กบ้าคนนี้เนี่ยออกไปจากร้านนี้ทีได้ไหมร้านนี้เนี่ยเขาไม่ต้อนรับคนแต่งตัวสกปรกสกปรกแบบนี้หรอกเพราะว่าร้านเนี่ยเขาหรูหราไฮโซแพงลุงคงไม่มีปัญญาจ่ายตังค์หรอกออกไปเลย
แต่หนูมีเงินจ่ายนะจ๊ะป้า ไม่ได้มากินฟรีทำไมต้องไล่ด้วยล่ะ
นี่อีเด็กบ้าเรียกใครป้าฮะแกดูหน้าฉันด้วยเด็กกว่าแม่แกอีก พูดจาแบบนี้เดี๋ยวก็โดนตบซะนี่เอาไหม
ไป หยุดทำไมนะลูก
ตาจ๋าหนูอยากเข้าไปกินร้านนี้จังเลย ดูน่าจะอร่อยน่าดู ตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยกินร้านอาหารหรูๆห้องแอร์เย็นๆแบบนี้เลยตาพาหนูเข้าไปกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ
แตงกวาฟังตานะลูก ไม่ว่าอาจะเป็นอาหารอะไรกินที่ไหนมันก็ทำให้เราอิ่มท้องได้เหมือนกันนะลูก นะ เราต้องรู้จักเจียมตัว เราเป็นคนจนอ่ะ เราก็กินเท่าที่เรามีอยู่ แต่ถ้าวันไหน เรามีเงินเยอะ เราก็กินอาหารแพงๆได้นะลูกนะ
จ้ะตาหนูเข้าใจแล้วถ้าวันหลัง หนูมีเงินเยอะๆเดี๋ยวเราค่อยมากินก็ได้เนอะตา
อืมจ้ะตาสัญญานะ เดี๋ยวตาจะพาหลานมากินให้ได้สักวันนึงนะลูกแต่วันนี้ไปก่อนนะลูกนะ
จ้ะตา
ยังอยากกินร้านนี้อยู่เหรอลูก
อยากสิจ้ะตาเดินผ่านทุกวันก็หยุดมองทุกวัน อยากรู้จังว่าถ้าเราเข้าไปกินร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ย รสชาติมันจะเป็นยังไง ก็คงจะฟินแหละเนาะตา แต่ก็คงทำได้แต่คิดแหละ เพราะเราก็ไม่ค่อยมีเงินมาก
ถ้าแตงกวาอยากกินนะเดี๋ยวตาจะพาเข้าไปกิน นะ แต่ว่า ครั้งนี้ครั้งเดียวนะลูก
ตามีเงินเหรอจ๊ะ
อื ตาก็พอมีลูก ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาใหม่ก็ได้ลูกนะ ยังไงก็แล้วเราก็ไม่เคยได้กินร้านอาหารดีๆอย่างนี้ของดีๆอย่างนี้ ไปกินสักวันนะลูกนะเดี๋ยวตา พาไปกิน
หนูไม่อยากกินแล้วจ้ะตา
อ้าวทำไมล่ะ
ถ้าเรากินอาหารแพงๆวันนี้ พรุ่งนี้เราก็จะไม่มีเงินกิน หนูว่า เรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวครับ ผมเห็นตากับหลานมาเดินมองร้านนี้ทุกวันเลยแล้วทำไมไม่เข้าไปในร้านล่ะครับ
อ๋อ หลานตานะเขาอยากกิน แต่เราก็มีเงินไม่มากอ่ะแล้วอีกอย่างก็กลัวจะแพงก็เลยไม่กล้าเข้าไป
เอาแบบนี้ดีไหมครับ ผมเป็นเจ้าของร้านนี้เอง ผมเห็นตากับหลานมาเดินเก็บขยะทุกวันเลยขยันกันน่าดูเลยถึงแหละนี่ร้านผมสะอาดหมดเลย <laughs> อ่า ผมอยากตอบแทนคุณตาบ้างนะครับ
เอาเป็นว่าให้ผมเลี้ยงคุณตากับหลานเอง ถ้าอยากจะกินอะไรสั่งอะไรได้เลยดีไหมครับ
เออ ไม่ดีกว่าครับคุณ ก็ ผมก็ต้องขอบคุณน้ำใจคุณมากเลยที่มีต่อพวกเราอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ตาเก็บเงินอีกสักหน่อย ค่อยมากินก็ได้ แล้วอีกอย่างนึงของฟรีของขายอะ แล้วคุณจะมาเลี้ยงฟรีๆแบบเนี้ย พวกเราอายแย่
ใครว่าผมอยากกินฟรีล่ะครับ ตอนนี้ที่ร้านผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนแก่แล้วก็เด็กนะครับ จ่ายแค่10%เองนะครับ
โอ้ ทำไมถูกจังล่ะ
ใช่ครับ คุณตาเข้าไปในร้านได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะจัดการให้อย่างดีเลย
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณตาเข้าไปในร้านก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอคุยธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะติดตามเข้าไปครับ
ครับขอบคุณมาก
โอ้ ร้านหรูแล้วก็สวยมากด้วย
เบาๆลูกจะเสียงดังเกรงใจคนอื่น ตรงโน้นดีกว่าไหม อ่ะนั่งตรงนี้แหละลูกนั่งตรงนี้แหละ
จ้ะ อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
รับอะไรดีคะนี่เมนูค่ะ
เออก็ยังไม่เคยมา กินอาหารที่เนี่ย
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะสั่งอะไร เดี๋ยวหนูแนะนำหน่อยได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ ก็นี้นะคะ ทางหน้าแรกนะคะจะเป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะคะจะเป็นราคาถูกที่สุดเพราะว่าตอนนี้นะคะทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่จะมีครบเลยค่ะมีทั้งประเภททอดประเภทผัดแล้วก็ประเภทต้มนะคะและที่สำคัญนะคะก็จะมีเฟรนช์ฟรายนะคะหรือว่าไก่ทอดนะคะให้น้องเลือกด้วยเป็นของแถมของทางร้านเลยค่ะ
อ๋อหนูจะเอาดีอะไรดีเลยฮะเอาอะไรดีอะ
เอานี้
เลือกเลยลูกอ๋อ
แก
เอานี้ได้ไหมคะ
แกดูโต๊ะนั้นสิ
นี่ด้วยใช่ไหม
คนแก่กับเด็กอะแต่งตัวก็สกปรกสกปรกไม่รู้ว่าเข้ามาในร้านหรูๆแล้วหลาอย่างนี้ได้ยังไงอะทำไมมันไม่รู้จักเจียมตัวมันเองบ้างนะแก
อืมก็นั่นน่ะดิ แล้วแกดูเด็กเสิร์ฟดิโอ้โหยังจะไปต้อนรับมันอย่างดีอีกดูจากสภาพการแต่งตัวพวกมันอ่ะมีตังค์จ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้เด็กเสิร์ฟที่มันโง่จริงๆเลยจะรับลูกค้าก็รับมั่วซั่วโอ้
ก็อย่างว่าแกมันเป็นแค่เด็กเสิร์ฟมันก็ต้องเข้าใจกันเป็นธรรมดาเพราะว่าคนมันชนชั้นเดียวกันไงแก
อืม ก็นั่นน่ะดิเนาะ เออแต่ฉันว่านะอย่างเงี้ยปล่อยไว้ไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่ามีใครผ่านไปผ่านมาเราเห็นว่าพวกเรานั่งอยู่ในร้านไฮโซหรูๆผู้ดีมีการศึกษาแบบพวกเราเนี่ยแล้วต้องมานั่งร้านเดียวกับไอ้พวกคนจรจัดแบบนี้อายเขาตายเลยนะแก
โอ้ย จริงด้วยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่าง เรียกเด็กมาสิ
น้องมานี่หน่อยสิ
อ่ะ คุณลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มไหมคะ
ฉันไม่ได้รับอะไรเพิ่มตอนนี้หรอกนะที่ฉันเรียกแกมาเนี่ยจะบอกว่าให้แก ช่วยไล่อีตาแก่กับเด็กคนนั้นน่ะออกไปทีได้ไหมแกไม่เห็นเลยว่าเขาแต่งตัวโสโครกและสกปรกมากแค่ไหนอะดูไม่เป็นเหรอถึงได้ปล่อยให้เข้ามาในร้านหรูๆและในร้านเนี้ยมีแต่พวกฉันดูสิเป็นผู้ดีไฮโซอะเอามานั่งร่วมร้านกับพวกฉันนะทำแบบนี้ได้ยังไง ไล่มันออกไปทีไป
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าคือดิฉันไม่สามารถที่จะไล่เขาออกไปได้จริงๆค่ะเพราะว่าทางคุณตาแล้วก็หลานนั้นเป็นลูกค้าของทางร้านเหมือนกันนะคะแล้วอีกอย่างดิฉันก็มีหน้าที่บริการลูกค้านะคะก็เลยต้องบริการให้เท่าเทียมกันทั้งหมดนะคะ
อีโง่ เป็นเพราะว่าแกโง่แบบนี้ไงแกถึงเป็นได้แค่พนักงานเสิร์ฟ ก็คงจะเป็นพนักงานเสิร์ฟได้ตลอดชีวิตนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่ไล่ไอ้สองคนนี้ออกไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไล่เองแล้วคอยดูนะถ้าเจ้าของร้านมาฉันจะบอกให้เขาไล่แกออกด้วย ดูดิ พนักงานโง่ๆอย่างแกเนี่ยทำงานอยู่ที่นี่ไปก็คงจะรกร้านเปล่าๆไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไปฝ้ายเราไปจัดการเอง
ค่ะอย่า
ไป
หลบไปสิ
หลบเลย นี่ ลุงช่วยพาตัวลุงแล้วก็อีเด็กบ้าคนนี้เนี่ยออกไปจากร้านนี้ทีได้ไหมร้านนี้เนี่ยเขาไม่ต้อนรับคนแต่งตัวสกปรกสกปรกแบบนี้หรอกเพราะว่าร้านเนี่ยเขาหรูหราไฮโซแพงลุงคงไม่มีปัญญาจ่ายตังค์หรอก
จริงด้วย
ออกไปเลย
แต่หนูมีเงินจ่ายนะจ๊ะป้า ไม่ได้มากินฟรีทำไมต้องไล่ด้วยล่ะ
นี่อีเด็กบ้าเรียกใครป้าฮะแกดูหน้าฉันด้วยเด็กกว่าแม่แกอีก พูดจาแบบนี้เดี๋ยวก็โดนตบซะนี่เอาไหม
ลุงอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะจริงๆแล้วที่พวกฉันน่ะเลือกร้านหรูๆไฮโซแบบเนี้ยเพราะว่าพวกฉันน่ะไม่ได้อยากจะนั่งร่วมกับพวกคนจรจัดหรือว่าสกปรกแบบลุงอ่ะพอลุงเข้ามาฉันก็แบบเหม็นน่ะเราก็เสียบรรยากาศร้านหมด ฉันจะเตือนอะไรลุงไว้อย่างหนึ่งนะลุงช่วยเจียมตัวหน่อยได้ไหมร้านแบบนี้อ่ะมันไม่เหมาะกับลุงแล้วก็หลานหรอกอย่างลุงกับหลานน่ะควรจะไปนั่งร้านแบบข้างถนนนะลุง
อืม
แล้วเดี๋ยวเพื่อนผู้ดีไฮโซฉันน่ะจะมาถ้าเกิดเขามาเห็นลุงกับหลานเนี่ยมันจะเสียบรรยากาศพวกฉันหมดอะ
อืมใช่ลุงไปเถอะไป
นะ ไป
จะไปหนีจะไปจับ
อืม แตงกวา ถ้าอย่างนั้นเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่านะลูกนะที่นี่มันคงไม่เหมาะกับเราหรอกนะ
ทำไมเราต้องไปสนใจพวกป้าเขาด้วยล่ะ เราไม่ได้ไปยุ่งกับเขา ก็มีแต่เขานั่นแหละที่มายุ่งกับเรา
อีเด็กบ้า
น่าไปไปเถอะลูกไป
รีบออกไปเลยนะ เดี๋ยวตบให้หน้าสั่นเลยนี่ ไปเลยรีบไปสิ
ไปไปกันนะลูก
เดี๋ยวก่อนสิครับลุง จะไปไหนครับสั่งอาหารกันหรือยังครับ
คุณคะคือว่าคุณผู้หญิงสองคนเนี้ยค่ะเขาต้องการจะไล่คุณตากับคุณหลานออกไปจากร้านนะคะเพราะว่าเขาไม่อยากที่จะร่วมทานอาหารด้วยอะค่ะเพราะว่าบอกว่าคุณตากับหลานสองคนนี้สกปรกอะค่ะ แต่ว่าฉันก็เตือนเขาแล้วนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ฟังอะค่ะแล้วยังมาว่าฉันด้วยว่าเป็นพนักงานที่โง่อะค่ะ
ปากดีเดี๋ยวตบให้ซะนี่
เดี๋ยวผมจัดการเอง
คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอคะ เห็นไหมล่ะแกฉันบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านมาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องช่วยพวกเราจัดการไล่ตากับหลานเนี่ยออกไปแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียลูกค้า VIP อย่างพวกเราไง พี่คะถ้าเกิดว่าไล่สองคนนี้ออกไปแล้วเนี่ยไล่อีนี่ออกไปด้วยนะคะเป็นพนักงานเสิร์ฟที่โง่มากๆเลยพวกเราสองคนเนี่ยเตือนอะไรก็ไม่ฟังนะคะขืนเก็บไว้เนี่ยร้านก็มีแต่เสื่อมเสียค่ะเชื่อฉันนะคะจัดการเลยค่ะ
จริงด้วยค่ะ
ผมต้องขอโทษพวกคุณสองคนด้วยนะครับที่ผมจำเป็นต้องไล่พวกคุณสองคนออกจากร้านผมจะดีกว่า
เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ คนที่ต้องไล่เนี่ยคือเป็นตาแก่กับหลานนะคะ ไม่ใช่ฉันสองคน
ผมพูดไม่ผิดหรอกครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ร้านผมถึงจะดูดีหรูหรา
แบบนี้ แต่ร้านผมก็ไม่เคยเลือกรับลูกค้าที่ฐานะหรือว่าหน้าตาทางสังคมเลย ลูกค้าทุกคนเท่าเทียมกันหมด แล้วอีกอย่างลุงเขากับร้านคนนี้ ผมเป็นคนให้เขาเข้ามาร้านนี้เอง แล้วอีกอย่างเขาก็มีตังค์จ่ายนะครับเขาไม่ได้มากินฟรีอย่างที่พวกคุณคิด ซึ่งการแต่งตัวลุงเขาอาจจะดูแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร แต่ผมว่านะ จิตใจเขาสองคนเนี่ยสะอาดกว่าพวกคุณสองคนที่ว่าแต่งตัวหรูหราดูดีไฮโซแบบนี้อะครับ
นี่แกว่าพวกฉันสองคนจิตใจสกปรกเหรอฮะ ถ้าแกไล่พวกฉันสองคนออกไป ระวังเถอะจะเสียลูกค้า VIP อย่างพวกเราไป
ผมยอมเสียครับ
ผมยอมรับนะครับ
ว่าร้านของผมไม่ต้อนรับพวกที่มีจิตใจสกปรกชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้ แล้วอีกเรื่อง ที่พวกคุณมาด่าพนักงานเสิร์ฟของผมโง่ดูคนไม่เป็น จริงๆแล้วเขาเป็นพนักงานที่ดีมากต่างหาก
ผมสั่งสอนพนักงานของผมในร้านทุกคน
ว่าไม่ให้เลือกปฏิบัติ เพราะคนยังไงก็เป็นคนเหมือนกัน พวกคุณสองคนจำไว้เลยนะครับ ว่าอย่าไปเที่ยวดูถูกคนอื่นแบบนี้อีก เพราะมันหมายถึงว่าคุณกำลังดูถูกตัวคุณเองอยู่ เชิญออกไปจากร้านผมได้แล้วครับ
แก ฉันว่าเราไปกันเถอะ อย่ายืนให้มันด่าพวกเราเลยนะ ฉันอายอะ
เออ ไปก็ได้วะ จำเอาไว้เลยนะ ร้านนี้เนี่ยไม่มีทางได้เงินของพวกเราอีก แล้วฉันก็จะไปบอกเพื่อนไฮโซของพวกเราด้วย ว่าไม่ต้องมาที่นี่อีก จำไว้เลย
เชิญครับ
ไปเถอะ
เอาของกันสิ มื้อเนี่ยกินฟรีก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นคุณตาสั่งอาหารเลยดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้
ครับ
คุณตาคะป้าสองคนนั้นเขานิสัยไม่ดีเลยนะคะตา
อืม อย่าไปสนใจเลยลูกอะไรที่ไม่ดีเราก็อย่าไปทำตาม จำนะไว้นะแตงกวา นะลูก
สั่งอะไรดีจ๊ะ
เอาเฟรนช์ฟรายปีกไก่ทอดแล้วก็ปอเปี๊ยะ
อ๋อจ้ะ
อืม
ได้
หอมทอด
อันนี้เอาไหมลูกเอาไหม
ค่ะ
เอาค่ะ
เดี๋ยวจัดเป็น combo set ให้เลยนะคะ